ไม่ไม่มันเห็นแสงมันเข้าพอดี
อ๋อใช่โอ๊ยเป็นตั้งแต่ ไปวิ่งไล่กับใครไม่รู้จำไม่ได้ เด็กแถวในร้านอะ
ชนตู้อ่ะ
ขอบตู้อะไรเงี้ย
ตู้เป็นอะไร
ร้านเฟอร์นิเจอร์แม่อนุบาลสามเออกับพี่วิววิ่งกับพี่วิว
ตู้เป็นอะไร
พี่วิวแหละวิ่งหนี
ตู้โอเคปะตู้โอเคปะ
โอเคค่ะขายได้อยู่
ฟันในเล็กเลยยื่นตั้งแต่บัดนั้นมันมาต้นมา
ยังฟันเนสอะกับพี่บุ๋มบิ๋ม
อ่า
ฟันเนเกอร์เหมือนกันเหรอวิ่งล้มเหรอ
พี่ ไม่พี่บุ๋มบิ๋มแหละขับมอจักรยานอะ
เหรอ
จริงๆต้อง
หนูนั่งฟุตบาทอย่างเงี้ยหนูหันมานะล้อรถอย่างเงี้ยทาบหน้าหนูเลย
เข้า
มันต้อง
มันก็ต้องเข้าดิ
มันต้องยุบดิ
มันหลุด
ทำอย่างนี้ไง
ไม่ใช่ฟันตอนนั้นมันเป็นฟันน้ำนมอยู่ หลุดไปใช่ไหมเนี่ยตัวเนี้ยเป็นรอยเป็นรอยรถ
อ๋อมันงอกมันงอกก่อนกำหนด
เป็นรอยล้อรถจักรยานอะแล้วคราวนี้ก็ยังแตกอยู่เลย
ก็ไม่น่าสวย
ดีนะจมูกโด่ง
ฟันฟันแตก
พี่บอลถ้าจะให้ลูกเป็นดาราต้องอย่างนี้นะชนขอบตู้
ยาง
จักรยาน
ยางแตกเลยนะ
ได้อ่ะ
ไม่
ทำไมมันผ่านจมูกไปได้
โอ้ยจมูกแค่นั้นยังไม่
ช่วงนั้นยังไม่มีใช่ไหม
จริงๆต้องโด่งกว่านี้
ช่วงนั้นยังไม่มีใช่ไหมจมูก
โอ้ยของแท้
ยังนี่จะเล่า
นะ
นี่จะนี่จะเล่าเลยอ๋อของล้อรถไม่พอ ตอนผ่านจากล้อรถฟันล้อโดนไอ้น้ำตอนนั้นช่วงนั้นของเล่นของ เค เอฟ ซี อะแข็งๆอะมันกำลังฮิตอะมันเคาะเลยอะมันเคาะเลยอะเคาะตรงสันจมูกเดี๋ยวชาไปหมดทั้งหน้าเลยอะเนี่ยแบบคิดว่าดั้งหักแล้วอะตอนปสามอะ
จมูกโด่งเนี่ยพอโดน
มันยุบงอกยุบงอกเงี้ย
หรอใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกมันเป็นกระดูก
ตามสนองมันมันเลยไม่มันเลยนั่งแบบ
น้ำก็โด่ง
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำก็หล่อแล้ว
ว่าน้องนั่งนั่งไม่มีโอ้ยปวดหัว
หล่อแล้วนะ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะ
แล้วอย่างนี้มีดั้งเหรอ
หัวกระไดไม่
อย่างนี้คือมีดั้งเหรอ
มีสิ
เห็นแว่นมันตกอะ
โด่งมาก
แว่นหนักแว่นหนัก
หนักไง
พอมีอยู่
เออ
พอมีให้แบบ
แค่นี้ก็โอเคแล้ว
พอมีแบบให้หายใจได้อยู่
เข้ากับหน้า
เมื่อเทียบกับปริมาณส้มตำที่กินทุกวันนี้ขนาดนี้กันนะว่าโอเค
โอเน็ตว่ามันยุบเพราะข้าวเหนียวแน่เลย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไหม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินแล้วอ้วนไง
จริงหน้าเน็ตรอยเยอะนะเนี่ย
ฮะ
รอยเยอะเนี่ย
รอยอะไร
รอยแบบบาดบาดแผลผ่านสงครามสงครามมาอะไรเงี้ย อย่างนี้รอยชนตู้อย่างคาง
ยะใกล้เกิน
ไม่แดดมันส่องมามันเห็นเป็นมุมเป็นบุ๋มเป็น
เปลี่ยนทิศเดี๋ยวนี้เลย
พี่น่าใส่แว่น
พงหญ้าไม่สวย
มาเหมือนเดิม
เออแดดมันส่องมาพี่เห็น
บอลไม่ต้องมาจับผิดเลยนะ
เออเปล่าดูว่าตีนกามันขึ้นหรือเปล่า
เดี๋ยวโทรถาม
เนทบอกดิพี่บอลโดมอนแมนอะหล่อโดมอนแมนเลยอะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่เคยไปดูประกวดอยู่นะตอนในเซ็นทรัลอ่ะ
เออได้ไหมสเปคนี้ได้ไหม
ต้องใส่กางเกงในตัวเดียวอ๋ออย่า
มอง
เบอร์เป็นนิดนึงเลยห้าม
ห้าโมงสิบ
กลับไปกลับไปก็ได้ออกมาพอดีอะรถติด
เออรถติดนะ
กลับไปนอนไม่ออกปะ
ได้นะกลับไปนอนก่อน
ปะ
อ่ะของานคิ้วงานแบ๊ว